สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ ข้างหลังผมนี่ เพื่อนๆก็เห็นนะครับ เป็นยูคาเนื้อเยื่อนะครับ ซึ่งตัดไปแล้ว2 เดือนนะครับ เราจะมาดูว่าตัดไปแล้ว2 เดือนแล้ว การงอกแตกขึ้นมาตอนที่2เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ยูคาเนื้อเยื่อนะครับ ที่ผมปลูกไว้ 2,000 ต้นนะครับ ในเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่นะครับ ซึ่งก็ตัดไปแล้วนะครับ ให้เขาเหมาตัดไปนะครับ ก็เขาตัดไปแล้วก็ขายได้ประมาณเกือบ 80,000 นะครับ ก็แบ่งกันคนละครึ่งนะครับ ตอนนั้นก็โอเคอยู่นะครับ ยูคานี่คุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ว่าจุดประสงค์ของเรานะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ที่เราปลูกแล้วก็เราไม่มีเวลาจัดการนะครับ ไม่มีเวลาในการจัดการนะครับ แล้วก็เป็นดินที่เสื่อมโทรมนะครับ แบบของผมนี่ ผมทำอย่างอื่น มีร้านค้าแล้วก็ทำ กิจกรรมอย่างอื่นเยอะนะครับ ไม่มีเวลาดูแลเท่าไหร่นะครับ ผมจึงเลือกปลูกยูคานะครับ และพื้นที่ของผมนี่ก็เป็นพื้นที่ดินเลวเลยนะครับ ก็จึงปลูกยูคานะครับ ตอนแรกเราจะได้เพียง ต้นเดียวนะครับ ตอนปลูกตอนแรกนะครับ เราจะได้ตัดเป็นต้นเดียวนะครับ แต่พอตัดไปแล้วนะครับเขาจะแตกขึ้นมานะครับ หลายต้นเลยนะครับ เราจะไม่เก็บไว้ทั้งหมดนะครับ เราจะเก็บไว้เพียง 3-4 ลำนะครับ 3-4 ต้น เพื่อที่จะให้เขา เป็นขึ้นเป็นต้นตรงนะครับ เป็นลำที่แข็งแรงนะครับ ส่วนที่แตกเยอะๆนี่เราก็จะ เอามีดเอา เสียมสับทิ้งนะครับ เพื่อที่จะเหลือไว้ไม่กี่ลำเองนะครับ อันนี้ก็ตัดมา2 เดือนแล้วครับ ก็แตก ถือว่าไวนะครับ ไวกว่าการปลูกนะครับ ตอนแรกดิ ปลูกเท่านี้นะครับ ความสูงประมาณเท่านี้นะ ผ่านไป2 เดือนมันไม่มีทางได้แบบนี้นะครับ ก็แตกมาหลายหน่อหลายลำเลยนะครับ ก็สำหรับคนปลูกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คือ ต้องเป็นพื้นที่ที่เราไม่สามารถใช้งาน ได้ มีประสิทธิภาพกว่านี้แล้วนะครับ ถ้าบางคนมีเวลาหรือดินดีครับ ก็ปลูกพืชหมุนเวียนที่มีรอบเร็วกว่านี้นะครับ ส่วนยูคานี่ 3-4 ปีนะครับ ถึงตัดทีนึงก็ นานเหมือนกันนะครับ ที่ผมปลูกก็เป็น SCG นะครับ ของ P6 แล้วก็ H4 นะครับ ปนกันนะครับ ตอนนั้น ตอนแรกจะปลูก H4 อย่างเดียว เพราะรู้สึกว่ามันเท่าที่ศึกษานะครับ H4 ยอดแดงนี่โตไวกว่า P6 นะครับ แต่ลูกค้ามาขอแบ่งนะครับ ก็เลยได้ เอา P6 มาปนด้วยนะครับ ก็ถือว่างอกกลับมาได้ดีนะครับจากการตัด ทีแรกก็ กังวลนะครับว่าเขาตัดขายเนี่ยเขาตัดแบบ ตัดชิดตอกับพื้นมากเลยครับกลัวมันตายกลัวมันเน่านะครับ สุดท้ายแล้วก็โอเคนะครับ งอกได้ดีเลยนะครับ สิ่งที่ทำต่อไปก็คือต้องหาแรงงานมาจัดการนะครับ มาสับ มาตัด หน่อที่เราไม่เอานะครับให้เหลือไว้แค่ 3-4 ลำต้นก็พอนะครับ ครับก็ วันนี้ก็แชร์ข้อมูลการปลูกยูคานะครับเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนท่านใดมีคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับถ้าผมตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ